ปิวนะคะจะจะ demo สาธิตการใช้งานจริงของเครื่องพิมพ์บัตรให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่าการใช้งานของเครื่องพิมพ์บัตรรุ่นนี้ใช้งานง่ายนะคะสะดวกแล้วก็ทันสมัยค่ะ ค่ะมาดูเครื่องพิมพ์บัตรรุ่นนี้นะคะเครื่องพิมพ์บัตรที่ปิ๋วนำมาสาธิตการใช้งานให้ดูนะคะคือเครื่องพิมพ์บัตรรุ่น ดี เอส ทู นะคะคุณสมบัติของเขาก็คือหน้าจอนะคะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องนะคะไฟแสดงสถานะการทำงานนะคะแล้วก็หน้าจอ แอล ซี ดี นะคะ ค่ะเปิดเข้ามาช่องนี้นะคะสำหรับท่านที่เคยใช้เครื่องพิมพ์บัตร Data Card รุ่นเดิมนะคะตรงช่องนี้เนี่ยจะเพิ่มปริมาณบัตรจากเดิมที่รับบัตรได้ที่หนึ่งร้อยใบนะคะจะเพิ่มได้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าใบค่ะ ส่วนช่องออกบัตรนะคะจะรองรับบัตรได้ที่ยี่สิบห้าใบค่ะ ตรงนี้มีโมดูลที่สามารถเพิ่มช่องออกบัตรได้ด้วยนะคะ มาดูภายในเครื่องนะคะที่แจ้งไปก่อนหน้านะคะว่าเครื่องรุ่นนี้นะคะมีระบบกันกระแทกนะคะของหัวพิมพ์นะคะเพื่อยืดอายุการใช้งานของหัวพิมพ์ได้ค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะคะตัวแกนริบบอนนะคะแกน cartridge นะคะก็เป็นในลักษณะนี้เนาะลูกค้าสามารถใส่ริบบอนนะคะเข้าไปไปตามนี้นะคะจะเห็นได้ว่าริบบอนที่ที่ใส่มาเนี่ยเป็นหมึกสีนะคะเริ่มจากแม่สีนั่นก็คือสีเหลืองนะคะแล้วอ่า Y M นะคะแล้วก็ C นะคะ ดูนะคะแล้วก็ K นะคะแล้วก็ T นี่คือตัว top coat ค่ะที่บอกว่ามีคุณสมบัติในเรื่อง ในเรื่องของป้องป้องกัน ยู วี นะคะอ่าอีกส่วนหนึ่งที่มาในหนึ่งสั่งซื้อหมึกหนึ่งกล่องนั้นก็คือตัว cleaning kit นะคะเป็นตัวดูดซับกลิ้งฝุ่นนะคะภายในเครื่องค่ะ นอกจากนั้นนะคะตรงด้านล่างนี้นะคะจะมีช่อง reject card นะคะหรือว่าช่องรองรับบัตรเสียนะคะรองรับบัตรได้ถึงสิบใบนะคะแล้วก็ยังมีไฟ แอล อี ดี Light Ring ตรงนี้นะคะที่สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ตามความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ ค่ะพอร์ตของการเชื่อมต่อนะคะตรงนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อด้วยระบบ แลน นะคะ แล้วก็ส่วนช่วงนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อด้วย ยู เอส บี ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะที่สำคัญก็คือสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะเป็นการเชื่อมต่อด้วยระบบ Wi-Fi นะคะซึ่งเป็น option นะคะ กรณีที่ลูกค้าเคยซื้อเครื่องพิมพ์บัตร Sigma รุ่น ดี เอส Series ไปแล้วแต่ไม่มี option นี้นะคะลูกค้าสามารถสั่งซื้อในภายหลังได้นะคะ ค่ะที่สำคัญเลยนะคะที่ขาดไม่ได้นะคะรุ่นนี้นะคะยังมีการใช้งานด้วยเอ่อเป็นการเช็ค error นะคะของเครื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่ามีปัญหาและเราจะแก้ไขปัญหาเบื้องต้นอย่างไร ตอนนี้นะคะปิ๋วจะสาธิตวิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นโดยสร้างสถานการณ์ขึ้นมาจะเห็นได้ว่าไฟเกิดการกระพริบนะคะทั้งตัว แอล ซี ดี ตรงนี้แล้วก็ แอล อี ดี ตรงนี้นะคะเกิดการกระพริบนั่นแสดงว่าเครื่องของคุณมีปัญหานะคะเพียงแค่คุณนะคะสแกน คิว อาร์ Code จากตรงนี้นะคะ แล้วกดคลิกเข้ามาค่ะ ค่ะ อ่าตัวนี้นะคะตัว คิว อาร์ Code ที่สแกนเมื่อสักครู่นะคะจะเข้ามาที่ web service ของทาง Entrust นะคะลูกค้าสามารถเลื่อนขึ้นไปดูได้นะคะว่า Error ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดจากปัญหาชนิดไหนนะคะก็จะมี detail บอกนะคะกรณีที่แก้ไขปัญหาเบื้องต้นลูกค้าอยากทราบว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างไรเพียงแค่ท่านนะคะกดมาที่ how to video นะคะ อ่า how to video นะคะก็จะเกิดเป็นวิดีโอนะคะสอนการใช้งานหรือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะคะจากปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะจาก คิว อาร์ Code เมื่อสักครู่นี้นะคะ ค่ะขออนุญาตเลื่อนนะคะให้ท่านได้ดูนะคะวิธีการแก้ปัญหา คือ error ที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่คือ error หนึ่งหนึ่งสองนะคะนั่นก็คือไม่มีบัตรในเครื่องนะคะโอเคตัวนี้ ค่ะ อ่าอ่าเดี๋ยวเรามาทำตามคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะ error ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเพียงแค่เราใส่บัตรลงไปแบบนี้นะคะ กดค้างไว้ค่ะ อ่าไฟขึ้นแบบนี้นะคะคือ status พร้อมใช้งานแล้วกดอีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่าเมื่อไฟขึ้นสีเขียวนะคะจะขึ้น status ว่าเครื่องพร้อมใช้งานแล้วค่ะอ่าต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะปิ๋วจะสาธิตการใช้งานผ่านตัวโปรแกรม Adaptive Etch and Instant ไอ ดี ให้ท่านได้รับชมนะคะว่าการใช้งานพิมพ์บัตรเนี่ยใช้งานยังไงนะคะ อันนี้เราจะสั่งพิมพ์ผ่านโปรแกรมนะคะซึ่งเป็นเว็บเบราว์เซอร์ผ่านทาง พี ซี นะคะหรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะเพียงแค่ท่านนะคะ ใส่ลิงก์เข้าไปนะคะ search ยู อาร์ แอล เข้าไปเสร็จแล้วใส่ username กับ password เข้าไปนะคะ จากนั้นกด sign in ค่ะหน้าเว็บได้เลย จะเห็นได้ว่าหน้าเว็บเบราว์เซอร์นะคะจะมี หน้าของตัวโปรแกรมนะคะลูกค้าสามารถเข้าไปดีไซน์ตรงนี้ได้นะคะว่าต้องการรูปแบบยังไงนะคะกรณีที่ลูกค้าสั่งซื้อเครื่องพิมพ์นะคะทางเรานะคะมีทีมงานทีมช่างนะคะให้บริการในการสอนการใช้งานและอบรมการใช้งานเบื้องต้นได้นะคะในกรุงเทพและปริมณฑลส่วนในต่างจังหวัดนะคะตรงนี้นะคะอาจจะเป็นการ remote training ผ่านออนไลน์นะคะ ตรงนี้ค่ะ ในเบื้องต้นเนี่ยปิวมีการดีไซน์งานหน้าบัตรไว้เรียบร้อยแล้วนะคะด้านซ้ายมือนะคะ ปุ่ม Enroll นะคะจะเห็นว่าปุ่ม Enroll เนี่ยเพียงแค่กดคลิกเข้าไปค่ะ รูปแบบที่เราดีไซน์ตรงนี้นะคะเราสามารถมาเพิ่มชื่อพนักงานนะคะหรือเจ้าหน้าที่ทีละคนได้นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่รหัสใส่ชื่อหรือว่าตำแหน่งต่างๆนะคะ ค่ะแล้วก็เราสามารถ เอ่อ browse หาไฟล์รูปที่มีอยู่ในเครื่องนะคะเพื่อเข้ามาสั่งพิมพ์ได้ค่ะจากหน้านี้ เราจะได้เราจะเลือกรูปที่เราต้องการแล้วนะคะตรงนี้นะคะสามารถเข้ามาแก้ไขนะคะปรับความสวยงามจากหน้าโปรแกรมได้เลยนะคะรวมถึงปรับในเรื่องของสีเรื่องของแสงได้จากหน้านี้ค่ะ ค่ะเมื่อได้รูปที่ต้องการแล้วนะคะท่านก็กดเซฟค่ะ หลังจากนั้นกด next นะคะ อ่าค่ะแล้วเลือกสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ ค่ะอันนี้เครื่องอยู่ในระหว่างของการพิมพ์นะคะในช่วงนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะสามารถให้ทางพนักงานขายที่ดูแลท่านอยู่เนี่ยเข้าไปสาธิตการใช้งานหรือนำเครื่องจริงไปให้ลูกค้าได้ทดสอบการใช้งานได้เลยนะคะระหว่างนี้ อ่าอันนี้คือระหว่างที่รอพิมพ์นะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องจะมีเสียงเบากว่ารุ่นก่อนที่เราเคยจำหน่ายนะคะ ค่ะ อ่าสักครู่นะคะรอเครื่องนิดนึงเนาะอ่า ก็เรียบร้อยแล้วนะคะรูปที่ได้นะคะก็คือตรงตามกับที่เราดีไซน์เมื่อสักครู่นี้นะคะจะเห็นว่าคุณภาพสีนะคะค่อนข้างคมชัดนะคะ นี้เลยค่ะต่อไปนะคะ ปิ๋วจะมาสาธิตการใช้งานนะคะการสั่งพิมพ์บัตรผ่านมือถือนะคะเออซึ่งในวันนี้นะคะตัวที่เรานำมาเนี่ยจะสั่งพิมพ์ผ่านมือถือระบบ iOS นะคะเพียงแค่ท่านนะคะกดลิงก์หรือว่า ยู อาร์ แอล นะคะเช่นเดียวกันกับที่สั่งพิมพ์จากเครื่องคอมพิวเตอร์เมื่อสักครู่นี้นะคะเสร็จแล้วนะคะใส่ username กับ password เข้าไปกด sign in เข้ามาค่ะหน้าตาจะเห็นว่าหน้าตาของโปรแกรมไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นักนะคะซึ่งเมื่อสักครู่ ดูในเรื่องของการ enroll คือการพิมพ์ทีละคนไปแล้วต่อไปมามาดูที่การ search หาข้อมูลนะคะตรงการ search เนี่ยกรณีที่เรามีการเคยสั่งพิมพ์ข้อมูลพนักงานไปเรียบร้อยแล้วนะคะหรือมีข้อมูลในเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยเรามา search หาข้อมูลจากรหัสพนักงานได้เลยนะคะ ค่ะเราพอเราได้ search หาแล้วเนี่ยเราคลิกเข้ามาที่รูปที่เราต้องการจะแก้ไขตรงนี้นะคะแล้วกดโหลดค่ะ จากนั้นนะคะตรงตำแหน่งหรือว่าชื่อสามารถเข้ามาแก้ไขได้นะคะรวมถึงรูปภาพนะคะเราสามารถแก้ไขได้เพียงแค่เรากดถ่ายรูปใหม่ การ capture ค่ะ นะคะ หลังจากนั้นเราถ่ายรูปนะคะแล้วก็ เลือกรูปที่เราต้องการนะคะที่จะพิมพ์นะคะแล้วก็เข้าไปแก้ไขตรงนี้ได้ค่ะ
ลากไปซ้ายสุด
โอเคกด save อ่าประมาณนี้นะคะแล้วลูกค้าสามารถกดเลือกแล้วก็ได้รูปที่ต้องการแล้วสามารถกดสั่งพิมพ์ได้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าการสั่งพิมพ์ผ่านมือถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกและง่ายสำหรับผู้ใช้งานนะคะแล้วก็เป็นเทคโนโลยีใหม่ของ ของเครื่องพิมพ์บัตรรุ่นนี้ค่ะ อันนี้อยู่ในระหว่างรอเครื่องสักครู่นะคะ ค่ะ เมื่อสักครู่นี้นะคะที่เราถ่ายรูปไปนะคะใช่ไหมคะอ่า เมื่อสักครู่ที่เราถ่ายรูปไปนะคะก็จะได้รูปประมาณนี้เลยนะคะคุณภาพสีก็ตามที่เราต้องการเมื่อสักครู่นะคะอ่าก็ไม่ได้ต่างกันกับการที่เราสั่งพิมพ์ผ่านตัว พี ซี เลยนะคะ อ่า โอเคนะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการบรรยายแล้วก็สาธิตการใช้งานเครื่องพิมพ์บัตรนะคะรุ่น Sigma ดี เอส Series นะคะ